ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะสาลี่หมูยอไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเป็นคนดีรักครอบครัวแล้ว
อ่า
รักลูกรักเมียรักครอบครัว
อ่า
มึงอยากจะพูดก็พูดนะมึงก็รู้ว่ากูถ่ายอยู่ มึงก็ขยันแพร่มอยู่นั่นน่ะหุ่นกุลสตรีของจริง
กุลสตรียังไงฮะ
กุลแปลว่าอะไร
หมู
สตรีเนี่ยผู้หญิงหุ่นหมูหมู
ผู้หญิง
พี่แจงก็เป็นคนดีอ่ะเป็นห่วงก็อาบน้ำเสร็จเอาเมื่อไหร่มึงจะเสร็จเนี่ยแต่งตัวพอเลิกงานเสร็จเมื่อไหร่มึงจะกลับบ้านเมื่อไหร่แม่งตายสิไม่รู้
สวัสดีค่ะอยู่กับปักกี้เช่นเคยนะฮะกับรายการรับก่อนนะฮะซึ่ง EP นี้บอกเลย คนที่เราจะมารับนั้นคือในวงการบันเทิงก็จะมีหลายคนไม่ว่าจะเป็นราชินีลูกทุ่งก็จะเป็นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะเจ้าหญิงแห่งวงการตลกก็จะเป็นตุ๊กกี้ชิงร้อยเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงก็จะเป็นพี่แอนทองประสม Queen of Dance ก็เป็นพี่ตินา King of Dance ก็จะเป็นพี่เจและอีกคนหนึ่งที่ถูกขนานนามนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตลกอัจฉริยะแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพี่แจ๊สกัน ซึ่งตอนนี้พี่แจ๊สจะเดินทางมารายการยืนหนึ่ง เดี๋ยวพี่แจ๊สกำลังกินข้าว เดี๋ยวให้นางกินข้าวเสร็จแล้วก็เราจะพานางไปแต่งหน้าทำผม รอพี่แจ๊สค่ะ ตอนนี้พี่แจ๊สทานข้าว ทานข้าวไม่ใช่ประเด็นเมาส์อะประเด็นหลัก
หัวไปสตูตั้งนานแล้วป้า
อ๋อจริงเหรอ
รอนู่นเลยค่ะรอแต่เทปแรกเลย เขามาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
พี่แจ๊ดก็บอกแล้ว
ก็บอกแล้วว่าพี่แจ๊ดมา 11 โมงพี่มาสายนั่งรอหายแจ๊ดไม่เจอ
เอา
เอ้าหนูก็นั่งรอพี่แจ๊สแบบ
พี่มาพี่ยังเจอน้องเสื้อส้มเนี่ยพี่จำได้
ไม่หนูก็ว่าพี่แจ๊สกินข้าวอยู่
ไปเขาจะมาตอนแรกเขามาดักรอพี่แจ๊ด
อ่าฮะ
แล้วก็จนพี่แจ๊ดไปที่สตูแล้วนางก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้
ออนไลน์ค่ะ วันนี้นางมาอ่านรายการยืนหนึ่ง ซึ่งนางยืนคนเดียวนะ
พี่แจ๊ดคะมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปนั่งรออยู่ห้องอาหาร
เป็นไงบ้างคะวันนี้มารายการยืนหนึ่ง
ก็เป็นผมก็เป็นผมแหละผมไม่เป็นใครหรอก
ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะสาลี่หมูยอไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเป็นคนดีรักครอบครัวแล้ว
อ่า
คือทางบริษัทฮาก็ตอนนี้ก็มีเปลี่ยนแค่2คนเปลี่ยนนิสัย2คนก็มีผมพี่บอลเปลี่ยนแล้วรักลูกรักเมียรักครอบครัว
ค่ะ อ่า
ที่เหลือก็ดูที่เหลือก็นับเอาเองแล้วกันใครที่มันไม่เปลี่ยนมันมีอย่างเงี้ยมันโผล่มันติดอยู่3คน
ค่ะ
มันเหลืออยู่คนเดียวอะอยู่นี่แหละเดินไปเข้าออกสตูนี่แหละแต่รายการอะไรผมไม่พูดแล้วกัน
อ่า
อยู่ขอไม่พูดแล้วกันว่าเป็นรายการโคโลผี
ตอนนี้ก็จะอยู่ยืนหนึ่งวันนี้ก็จะมีพี่แจ๊ด
แจพี่บอล
พี่บอลเชิญยิ้ม
แล้วก็ โจอี้กาน่าตัดผมใหม่แล้ว
อะไร กิน
กระเทยคุยกัน
มันรู้ไหมว่าเราถ่ายอยู่มันสองคนอะ
นี่มีรายการอะไรบ้างคะใน Workpoint
ก็มีเวทีทองยืนหนึ่งนะแล้วก็ขบวนการโจ๊กเกอร์ฝากด้วยรายการใหม่
ที่ประจำ อ๋อรายการใหม่
ขบวนการโจ๊กเกอร์
ร้องเพลง
ต่อยเทมไฟเทม
ใช่
ต่อยใครไม่เดี๋ยวไม่บอกนะห้ามบอก
เขาก็รู้กันหมดแล้ว
เอาเหรอต่อยใครแขต่อยใคร
นคอม
มึงทำเขาลงเหรอ เออ
พี่แจ๊สนี่เขาอยู่รายการเวทีทอง
ใช่
เขาจะแบบว่าใบ้คำเนี่ยเขาจะแบบถนัดมากปกติมีจะให้คนอื่นใบ้วันนี้หนูจะไม่ให้พี่แจ๊สใบ้
ได้ไม่มีปัญหา
ถ้าพี่ใบ้ไม่ถูกพี่จ่ายหนู 3,000 นะ
มึงว่ากูมีถึงปะล่ะ กูเปิดเป่าตังค์ให้ดู
อ่ะหนูจะให้พี่แจ๊สใบ้ ไม่ใช่ใบ้หนูจะใบ้แล้วให้พี่แจ๊สตอบ
เนี่ยพักหลังวัดไผ่ลุงวัวเขาปั้นตัวใหญ่มากเลย
คืออะไรแต่ว่าไผ่ลุงวัว เปรต
วันนี้จะมาใบ้อ่ะเดี๋ยวหนูใบ้แล้วพี่ตอบ
ในสตูมันเย็นใช่ไหม
มึงอยากจะพูดก็พูดนะมึงก็รู้ว่ากูถ่ายอยู่ มึงก็ขยันแพร่มอยู่นั่นน่ะ
กล้องดังกลับไปมามักพบเวลา
อะไรเลย
อ่านให้ถูก
นี่ทำงาน MC ไหมเมื่อคืนน่ะ
ทำสิ่งใดไม่ราบรื่นดีเพราะมีสิ่งนี้คอยขัดขวาง
อุปสรรค
ถ้อยคำที่ยกมาเปรียบเทียบว่าขาวราวกับนุ่น
อุปมาอุปไมย
เครื่องมือเครื่องใช้เอาไว้ทุนแรง
อุปกรณ์
ถูกต้องค่ะลวงหลอกสร้างขึ้นมาเรื่องนี้หนาเขายกเป็นเอง
อุปโลก บนไหนแล้ว มันอุ
ความประพฤติที่ทำมาจนติดหนาเป็นสันดาน
อุปนิสัย
ถูกต้อง รับมาเลี้ยงดูแลเป็นพ่อแม่ให้เกื้อกูล
อุปการะ
ละครร้องมีดนตรีฝรั่งมีเรียกโอเปร่า
โอเปร่า อุปเกยอะไร มีนะอุปเกยข้าม
หันหน้าสู่ธรรมะบวชเป็นพระศึกษาธรรม
อุปสมบท
เป็นตัวนำเชื้อโรคร้ายอย่ายุงลายนำเชื้อไข้เลือดออก
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยฉันอยากอ่านนะฉันอ่านได้ไหม
ได้อ่ะเอาอันใหม่
แก เอเลี่ยน
ไม่ใช่ ชาว
มึง ยังไม่สตาร์ทเลย
ส่วนของส้วมที่โค้งงอเพื่อถูกต้องค่ะเหตุการณ์ที่หนักหนาเกิดขึ้นมาอาจถึงชีวิต
คอห่าน คอขาดบาดตาย
ต่อมไทรอยด์โตขึ้นมาเมื่อถึงเวลาขาดไอโอดีน
คอยพอก
อุ้ยเก่งอ่ะออกกำลังกายเป็นเวลานานเกิดอาการอยากดื่มน้ำเก่งมากเลยอะค่ะ
คอแห้ง เก่งที่กูอยู่ทั้งหลายคนเนี่ย กูก็ทายทั้งหลายคน
พี่แจ๊ดใบ้หนูบ้าง
ต้องทานสิ่งนี้ทุกยามที่เจ็บไข้
อย่
ถูกครับมีคำว่ายาครับหมอฉีดให้คนไข้จะต้องใช้ก่อนผ่าตัดไม่
าชา
ยาชาถูกครับม้ากระทืบลงโด่ไม่รู้ล้มเราดื่มชมอยู่ในซุ้ม
ยาดอง
ถูกครับผมคำเรียกใช้คนขอทานผู้ไร้บ้าน
ยาจก
ถูกครับผมนามปากกาชื่อนี้ที่เขียนผู้ชนะ
ยาใจคนจน
ไม่ใช่ฮะยาขอบถูกครับใช้ประจำทุกค่ำเช้าพวกเราใช้คู่แปลง
ยาสีฟัน
ใครยาแดงแปรงฟัน คนบ้าเลยยาแดงแปรงฟันจำต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ยามที่หน้ามืดวิงเวียนศีรษะ
ยาดม
ถูกครับผมมีรอยสักเต็มกายากลุ่มมาเฟียในญี่ปุ่น
เนี่ย
ยากุซ่า
ถูกครับผมเป็นที่บำรุงอุราแก้วตาทำให้ชื่นชีวันยาอะไร
ทำได้ทางนี้เถอะ
ฮะ เออเหมือนมึงไม่อยู่เลยอ่ะกูถ่ายไปไง
เสร็จแล้ว
มึงไหวปะเนี่ย
เสร็จแล้ว
มึงไหวปะเนี่ยปั๊ก
ไหวหนูตื่นแล้ว
พูดคือกักคือกักโอ้ย
ใครเอากระทิงไปล่ามโซ่เลย
เอาอย่าโอ้ แขนหนักเลยเนี่ย
อันนี้จะเริ่มรายการแล้วนะพี่แจงปกติพี่แจงมาเฝ้าอย่างนี้ตลอดป่ะพี่แจง
เฝ้าตลอดคือคนเรามีบ้านเหมือนคนมีบ้านก็ต้องมีหมาเงี้ย
อืมอืม
ไว้เฝ้าไว้อะไรเผื่อมันใครโจรขโมยเข้าบ้านอะไรเงี้ย
อืม
แต่นี่คือเมียมันเปรียบเทียบไปเฉยเปรียบเทียบ
อ่า คือตั้งแต่คบกันมานี่คือมาเฝ้าตลอด
มาเฝ้าตลอดก็อย่างบอกไง
เออ
บางทีเราก็ตำรวจจะต้องมีสุนัขตำรวจเลยใช่ป่ะก็เหมือนพี่เป็นตำรวจอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องมีสุนัขตำรวจ
ช่วงที่หมูยอสาลี่นางไม่อยู่ใช่ไหมนางไม่
ใช่ใช่
ไม่ได้อยู่ไงก็เลยมีหมูยอมีสาลี่มีสารพัดอาหารไทยอ่ะ
ไปซะไปมึงอะ ไม่ดีแล้วแบบ
อันนี้จะเป็นคุณแม่คริส ไม่ใช่พุทธนะฮะเป็นคริส
ได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย ครับโอ้โหตัวนี้นี่เอง
หมาน่ารักเนาะอยากกินหมาเลย
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค เอาไง
เดี๋ยวจะปล่อยให้พี่แจ๊สทำงานเดี๋ยวหนูมารับใหม่
ออกมารับอีกที
มันเหลืออีกเยอะ
อ๋อโอเคได้ได้ ได้ได้ เอ้ย มึงนี่เป็นอย่างนี้ทุกบริษัทเลยนะมึงเนี่ย
ให้นาง <laughs> ทำงานก่อน ขอบร้านนี้พี่สี่อะ หล่อมาก วันนี้ยืนหนึ่งเทปของยืนหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงกับความสามารถที่มีความสามารถอันนี้ชื่ออะไรนะคะคุณพี่ แม่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้ยครับ
ชื่อเต้ยเลี้ยงมานานยังคะ
อ๋ออันนี้เป็น
กัดกัดกัด ขอสักสองความสามารถหน่อยได้ไหมคะ
น้องก็ยืนได้ครับ
ยืนให้ดูหน่อย
ยืนแล้วก็กระดาษครับ ป๊อปปี้ยกอก
เอ
เก่งมากยืนคอยไม่ยืนคอย
อ คอย
ป๊อปปี้หมอบ
อุ้ยน่ารักเก่ง
ปักกี้หมอบ
หมอบต้องหมอบ คุณบ้าขำ พี่บอลเมาพี่แจ๊ดให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
คนอย่างผมไม่เคยแบบฆ่าน้อง โอ้ยเรื่องมันเยอะมาก
เอางี้สาลี่หมูยอมคือเรื่องจริงหรือว่าแซวกันเล่น
สาลี่หมูยอเหรอผมว่าเขาเป็นคนชอบกินมากกว่ามั้ง
อืม
ชอบกินเขากินประจำมาแหละ
ค่ะ
มันเป็นคนของที่เขาชอบกินนะผมว่านะ
อ๋อชอบกินหมูยอสาลี่ประจำ
เออ
อันนี้จะเข้าเทป2แล้วใช่ไหมฮะ เทปแรกเป็นไงบ้างพี่หมา
อะไรนะ
เทปแรกเป็นอะไรนะหมา
เป็นหมาน่ารักดีเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ชอบหมาอยู่แล้วแล้วหมาแต่ละตัวฉลาดด้วยน่ารักเจ้าอีกแค่อันเนี้ย ยังถือมาเนี่ยเอาอีกแค่
มีเกมมาให้พี่เล่นช่วงแบบช่วงว่าง
ฮะ ใครว่างมึงว่างกูไม่ว่าง
นี่เป็นเกมใบ้คำ
โอเค
ปกติใบ้เรารู้ไหมเวลาสมมติว่าแบบถ้าเราไม่รู้คำตอบก่อนยากไหม
เราดูเฉลยซะเคยไงเราก็เลยไม่ค่อยเล่นเองแต่บางทีอยากไปเล่นเองเหมือนกันนะอยากไปแข่งเองเหมือนกันแต่ว่าไม่มีโอกาส
อ่า โอเค จะได้บอกผู้ใหญ่ให้เปลี่ยนพิธีกรพี่จะได้ไปเล่น
อะไรนะ อย่านะเปลี่ยนไปคนนะเดี๋ยวกู
เดี๋ยวหนูจะให้พี่แจ๊ดใบ้คำ
ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ โอเค
รูปแรกนะคะ
อธิบายด้วยดิ
รูปนี้นะคะมีกระต่ายกำลังจับผ้าแล้วก็ลิงกำลังขายกล้วย
กี่พยางค์
สองพยางค์ค่ะ
สองพยางค์
ไปไหนอะ
เสกกล้วย
ผิด
กล้วย
ไม่มีคำว่ากล้วยค่ะยังไม่มีคำที่ถูกต้อง
ผ้าลิง
มีสองพยางค์พี่
กระต่ายลิงเดี๋ยวต้องหาให้ถูกกันเหรียญโชว์ม้ามืดเสก
มันกำลังทำอะไรอยู่กระต่ายกำลังทำอะไรฮะ
กระต่ายคุม
อ๋อมีคำว่าคลุม
คุมเครือ
ถูกต้องค่ะ รูปที่สองค่ะรูปที่สองนะฮะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีนาเครื่องดื่มมีสองพยางค์เช่นกัน
น้ำตาลแข่งน้ำแข่งน้ำซิ่ง
อ๋อมีคำว่าซิ่ง
ซิ่งอยู่พยางค์ไหนพยางค์แรก
ซิ่งอยู่พยางค์หลังค่ะ
ยาซิ่งลำ
อันนี้อะไรฮะนี่เขาเรียกว่าอะไร
ยาสีซิ่งแข็งซิ่ง
แข็งแข็ง
อะ
ที่แบบมีแข็งที่เป็นภาษาอังกฤษ
แข็ง ไอซิ่ง
อ่าเก่งเนาะ
ก็มึงบอกแข่งภาษาอังกฤษแล้วอ่ะกูก็จะโง่ตอบอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็จะมีแกงพี่แจ๊ดมีสองพยางค์เหมือนกัน
เก็บเลยขบขัน
ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามพยางค์
ข้าวซ้อมมือ
3,000 บาทพี่
ฮะ
3,000
อะไรนะ วันๆกูขอจากเมียกว่าจะได้ 3,000 ก็ยากกูต้องให้มึงด้วย
หมดแล้วครับพี่
ฮะ
หมดแล้ว
หมดคำจะพูดแล้วใช่ไหมคุยกับกูอะ
ขอหนึ่งมุกกับพี่บอลให้ดูหน่อยได้ไหม
ตลกเทวดาใช้ว่าไหนฮะ
ตลกเทวดา
ตลกมหัศจรรย์ตลกเทวดาตลกที่เห็นแล้วเป็นมุกไปหมดหันไปขวามือกล้องเป็นยังไงหนูหุ่นเป็นยังไงมือกล้องหุ่นเป็นยังไงมือกล้อง
โอ้เขาเรียกว่าหุ่นกุ
กล้องอยู่นู่นดิเวย
ไหน
นู่นกล้อง
อ๋อหุ่นกุลสตรีของจริง
กุลตียังไงฮะ
กุลแปลว่าอะไร
หมู
สตรีเนี่ยผู้หญิงหุ่นหมูหมู
ผู้หญิง เนี่ยเห็นป่ะ
โดนหลายคนเลย
เมาเมียตัวเองหน่อยพี่พี่แจงเป็นไงบ้าง
ฮะ พี่แจงก็เป็นคนดีอ่ะเป็นห่วงตลอดตื่นมาก็เมื่อไหร่มึงจะอาบน้ำก็อาบน้ำเสร็จเอาเมื่อไหร่มึงจะเสร็จเนี่ยแต่งตัวพอเลิกงานเสร็จเมื่อไหร่มึงจะกลับบ้านเมื่อไหร่แม่งตายสิไม่รู้
เดี๋ยวเราให้พี่แจ๊ครอเข้าสตูนะฮะถ่ายเทปที่สอง
ใช่
อ้าวพี่แจ๊สเป็นไงบ้างครับอ้าวพี่แจ๊สเป็นไงบ้างครับ
กูอยากให้มันสโลหน้าตอนที่กูแบบกำลังจะทำงานแล้วขัดกลับหันมาเห็นมึงอะ เบื่อไหม
เบื่อ
ไม่กูเบื่อมึงไหม ไปเลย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 พี่ไปเลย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 เร็วไปเลยไปเลยไปเลยเลยเดี๋ยวมันใกล้ถึงแล้วไปเลยขับเร็วเร็วเร็วไปเลย
แม่ขับมาจอด
ไปเลยไปเลย
แต่อย่ามาจอดนะอี
จอดที่กัน
ไปเลยไปเลย
ก็ไปกัน
ไปเลยโหนี่เขาคนดีซะอีก
โอ้ยขอบคุณที่รอ
อีปากไม่ต้องเห็นหน้ากัน
เขามาห้าม
เนี่ยอันนี้ที่อ่านเนี่ยสนุกสุดละอ่านตั้งแต่เช้า
สนุก เพราะมันขี้เต่าใครวะ
พี่จอดก่อนยังไม่ได้เซ็น
ฮะอ๋อ
เซ็นหรือยังอ้าว
เดี๋ยวเขาต้องเซ็นรับไก่ก่อนไม่เขาไม่ได้เขาไม่รับตังค์เขารับเป็นแบบไก่สดพวกอะไรอย่างเงี้ยแทนเงิน
รีบแป๊บนึง
อันนี้กลับบ้านเลยไหมคะหรือว่าไปเที่ยวไหน
ไม่เที่ยวไม่ได้เที่ยวนานแล้วกลับบ้านเลย
ไปเที่ยวนานแล้วเหรอ
พอมันทำวงมันเจอบ่อยแล้วมันไม่อยากอยู่บ้านแล้วอ่ะ
ก็จะเดินไปถึงรถเลย
ใช่จะส่งถึงรถ
ส่งถึงรถเลย แล้วเขาให้ตังค์อะไรพี่ไหมเนี่ย หรือว่าไม่ได้อะไรบอกไม่บอกพี่ตรงๆพี่รับได้
ไม่ได้อะไร
ก็จบแค่นั้นแหละ พวกเรามันแมนไม่ต้องอะไรเยอะแยะ gift voucher อะไรเงี้ยไม่มีเลย
อ่ะ
โอ้ กูกินทั้งวันละขวดนี้
เดี๋ยวได้อะไรเดี๋ยวจะบอก
ไป
ขอบคุณนะคะพี่แจงสวัสดีค่ะ
เจอกันเจอกัน เจอกันเจอกัน
เอานี่กลับบ้านเลยปะ
ฮะ
หรือว่าเขาจะขึ้น
ตังค์เขายังไม่ให้เลยแล้วเขาจะให้อันนี้เหรอ มึงก็ถามไม่คิด
เก่งมากเลยเนาะ
ตังค์เขายังไม่ให้เลยฮะ
ถ่ายจนขึ้นรถกลับบ้านน่ะนี่หนูไปถ่ายในรถเขาก็ได้นะไปหน้าเดี๋ยวเขาไปกระโดดลงข้างหน้า
พีคกว่านั้นคือกูไม่ได้อะไรด้วยเนี่ยแล้วกูต้องมาเล่นกับมันเนี่ย โอ้จางขัน
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้ว EP หน้าจะเป็นซุปตาคนไหนต้องรอติดตามกับรายการรับก่อนก็จริงๆแล้วรายการนี้เกิดขึ้นจากการรู้จักสนิทสนมกันนั่นแหละนะฮะก็เอาความสนุกสนานเบื้องลงเบื้องหลังมาให้ติดตามชมกันชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ